สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม กังวลว่าลืมกดบันทึกหน้าจอหรือเปล่า <laughs> ก็เลยกดไปดูก่อน 3ตัวเรียงรับมาตรฐานนะครับเป็นอะไรที่เห็นบ่อย ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อะไรที่เห็นบ่อยแต่อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะมันคือแนวทางที่ ถูกต้องอันนี้หาเสมอนะครับ เราต้องหาเสมอฝั่งโน้น ขึ้นไป นั่นแหละครับเขาก็ทำเป็นสามเหลี่ยม เตรียมยิง2ยิง3เรา ถ้าเราโผล่ออกไป6ไป9โดน2ต่อแน่ แต่เราไม่ไปนะครับ จังหวะนี้เราไปได้แล้ว เพราะว่าขาเขาขาดไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ไปทางไหนดีเว้ย ชิ่งมาทางนี้ แทรกมา เสียบมา แต่นี้เล่นยากนะครับจุกจิกอยู่เหมือนกัน ขึ้นไป จุกจิกจุกจิกอยู่เหมือนกัน อุดเข้ามา ขึ้นไปครับเขาไม่แทรกเข้ามากินนะครับ หนี ขึ้นไป กินคนละตัว ทีนี้ก็ ฆ่าฮอต นะครับเราฆ่าฮอตไป หนีลงมา เปิดกินฟรี กินมานี่ กินแลกกันนะครับเขากิน1เรากิน2เขากิน1เรากิน2ตัวนี้เขายอมแพ้ไปนะครับ ขึ้นไป ย่อ มานี่ โจรก่อนไปเลย เอา เราจะเป็นโจรดันจะมันเป็นโจรตามกันอีก ก็ไปซะอย่างนั้นซะก็จบ ไปนี่ มานี่ โดนอะไรเราเนี่ย โอ้ยโดนทะแยงมุมเลย มานี่ โดนทะแยงมุมจนได้เรา ไม่ดีนะครับแต้มนี้ผมออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ไปเข้าฮอตได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมนะ ไม่รู้จะเข้าฮอตได้ไหมไป หนี มานี่ หนี เข้ากินก็เรียบร้อย ไปนี่เลยให้เลือกกิน กินมานี่ก่อน เข้าฮอตสายยาว เดี๋ยวกินไปนี่ก่อนเนาะให้เขากินกลับมาก่อน แล้วค่อยกินสายยาว เรียบร้อยครับตานี้ มาดูคู่ที่สองครับขึ้นไป ย่อนะครับ เดินมา ไป โจร มานี่ ไป มานี่ ไป มานี่ไป มานี่จะไปต่อสอง อุดไป ขึ้นหนึ่งมาห้า ขึ้นตัวถูกต้องซะด้วยนะ หนีไป ขยับหนีมา ทุนคนนี้ไม่ธรรมดา จำเป็นต้องต่อครับผม จำเป็นต้องต่อสองต่อสาม ไม่ธรรมดา ไป เสียบ เสียบกินฟรี ยื่นให้กินทางนี้ แล้วเบียดทางนั้น มา ไป เดินเร็วเดินแม่นซะด้วยนะครับ หนีลงมานี่ เข้ากิน หนี เข้าฮอต มานี่ เข้ากิน ต่อสองเราซะเนาะ กลัวเหมือนกันนะครับ เข้าแล้วถึงเห็น ไปเข้าฮอตตัวที่สองแต่เขาไม่เข้ากิน แต่เขาไม่อุด เขาไม่เดิน30 26พูดง่ายๆ ไปเข้าฮอตตัวที่สอง มานี่ เดินให้กินก่อนหนึ่ง ทีนี้ เดินนี่แล้วก็กินสามเนาะ เดินให้กินก่อนหนึ่ง แล้วก็เดินนี่ โอเคเขายอมรับนะครับ มา โจรก่อน มา เขาเดินโจรก่อนบ้างทีนี้ เราจะรับเขายังไง มานี่ ขึ้นมาแล้ว ไปกันไกลเลยครับ ส่วนมากผมจะเดินกันไกลรับนะครับ เนี่ยครับทรงนี้แหละ มานี่ โผล่ขึ้นไป เบียดกิน ปิดขึ้นไป มานี่ ไปนี่ โผล่ขึ้นมา เอาละไว้งานนี้ ไปนี่ เขากำลังจะมาเข้าฮอตครับท่านผู้ชม และมีโอกาสที่จะเข้าได้ด้วย มีโอกาสที่จะเข้าได้ด้วยนะครับ มานี่ ต่อออก มาทางนี้ ไป เข้ากินเราจะเดิน1ไป5นะครับ ถ้าเขาเข้ากินแต่เขาเส้นทางนี้ก่อน เส้นเสร็จทำไง เส้นเสร็จทำยังไง ถ้าเดิน22 18มีโอกาสโดน3เดินไม่เดิน <laughs> เดินไม่เดิน ไม่เดินนะครับเดินตัวนี้ ปิด กินฟรี27 23แน่ๆนั่นแหละ สวน กินคนละตัว ไป เข้ามานี่ กินฟรี1ตัว2ตัว หนีมานี่กินมา ลงมานี่ เปิดกินฟรี บังคับต่อ2นะครับถ้าเขาลงมาหมายเลข7เราก็เดิน20 24นะครับบังคับต่อ2 มาดูคู่ที่3นะครับของวิดีโอชุดนี้ ขึ้นมา เป็นทรงสามเหลี่ยม ยกสูงเลยเรา ตัดข้างกำลังนิยมเลยตัดข้างนะ กำลังนิยมมากๆตัดข้าง ไป บอกมาทางนี้ดูสิ ขึ้นไป ต่อเข้ามา ขึ้นไป ขึ้นไปครับ เบียด ใครจะเบียดใครก่อน ใครจะเบียดใครก่อน เบียดก่อนเรา ไป กิน กินคืน <coughs> ให้เราเลือกกิน เราเลือกกินมาทางนี้ ได้กินฟรีอีกตัวหนึ่ง <coughs> ไปนี่ เข้าฮอตสายตรง จับท้ายกินฟรี ปล่อยให้กินฟรี ร่มสองชั้น จับนี่ เสร็จแล้วเดิน94ชนะเลยนะครับ มานี่ ย่อ ดันสูงถ้าเป็นทรงนี้ก็ดันสูงครับ เขาคงจะเดินแต้มถนัดตัดข้างนี่แหละมานี่ กำลังนิยมกำลังมาแรงแต้มนี้ ตัดข้าง นั่นแหละครับ ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่นิยมมาก ถ้าเราเบียดจะดีไหม ไปนี่ <coughs> เบียดก่อน ตั้งต่อ กินมาทางนี้ มานี่ ขึ้นไป เบียด ไปเข้าฮอต หนี ลงไปเข้าฮอต แทรกมา ลงไปเข้าฮอต ลงมาแล้ว เข้าฮอตแล้ว เขาก็มาเช่นกัน เอาละงานนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป เข้ามาทางนี้ หลบมาทางนั้น โยกมานี่ก่อน ยังไม่มีจังหวะนะครับ ทำอะไรยังไม่ได้มาก ตะล่อมตะล่อมไว้ก่อน เผื่อเขาเผลอเดิน21 25จะได้โดน2เราจะเดิน18 14ว่าแล้วไหมล่ะ <laughs> เขาต้องเผลอนะครับ เขาต้องเผลอต้องเผลอจนได้แหละ คนเรามันไม่เป๊ะหรอก มานี่เขาจะจับกินฟรีเรา เรากระโดดมาแถวๆนี้ก่อน กินฟรีหมายเลข10หรือเปล่าหรือ14 10หรือ14 10จนได้10เราก็ เดิน ต่ออย่างนี้เลย ต่ออย่างนี้เลย นั่นแหละครับเรียบร้อย